ฝนตกทั้งคืน งามไส้เลยพี่น้อง เละตุ่มเป๊ะ เดี๋ยวเรา ดูว่าจะมีวิธีแก้ไขยังไงนะครับ จะสามารถทำงานได้ไหมวันนี้ นี่ครับ ฝนตกทั้งคืนเลย เพิ่งทำไปได้สองวันนะครับ ก็จะเหลือ งานตัว ถมบ่อตัวนี้ ให้มันได้ได้แนวขอบที่นะครับ เนื่องเนื่องจากว่าเจ้าของที่เขาซื้อที่มาบ่อ เวลาแบ่งกันแล้วบ่อมัน กินมาในในแดนนะครับ ต้องถม ก็จะเหลือเนี่ยตัวงานที่ถม ถมที่เป็นถนนนะครับ ถมบ่อให้เป็นถนน เหลือตัวงานหกล้อที่ยังค้างอยู่ ประมาณ น่าจะ ห้าสิบกว่าเที่ยว แต่ว่างานลอกนานี่ไม่แน่ใจยังไงครับ ก็ดูหกล้อ จอดสงบนิ่ง เกยดอนมาเรียบร้อยแล้ว บรรยากาศทำงานหน้าฝนก็จะประมาณนี้นะครับ วัดดวงเรา ดูนาพื้นที่นา ตัวนี้ น้ำเต็ม <laughs> ดูไม่จืด นี่ปิอัพจมเละเทะ เนี่ยมันมันก็จะมีงานที่ว่าต้องขุดบ่อนี่ครับ ที่เหลือที่งานหกล้อที่ต้องวิ่ง ขุดบ่อตรงนี้ ลึกสามเมตร ขุดบ่อขนาด ยี่สิบคูณสิบห้าเมตรนะครับ ลึกสามเมตร เพื่อเอาดินไปถมบ่อตรงนู้น แล้วก็ หินชั้นบนเราไปทำถนนมาครับ ดีว่าเราวางแผนว่าเร่งงานถนนให้เสร็จก่อนนะครับ งานถนนเสร็จแล้วก็ ก็อาจอาจจะง่ายขึ้นนะครับ เพราะว่าตัวสำคัญ ที่ว่าวิ่งตัวไกลมันเสร็จแล้ว ก็เดี๋ยวจะดูว่ามีวิธีจะแก้ไขยังไง ให้ขุดบ่อให้มันเสร็จนะครับ นี่ ตัวบ่อ ความลึกตัวนี้น่าจะได้แล้วครับสามเมตร ก็จะขุดบ่อตัวนี้ไปถมตัวนู้น ก็ ก็ติดตามมาดูนะครับ ว่าจะมีวิธีแก้ไขยังไง เราจะยืดเยื้อไปนานก็ไม่ได้นะครับ เพราะว่าหน้าฝน เราไม่แน่ใจว่าพรุ่งนี้มันจะตกอีกหรือเปล่านะครับ พรุ่งนี้มะรืนนี้มันจะตกไปอีกหรือเปล่า ตัวนี้ก็เป็นงาน ปั้นคันแดนนะครับ เนี่ย ให้ ไอ้ตรงไม้ไผ่ที่ปักนี่คือเป็นหลักแดนนะครับ พวกคือปั้นให้ ให้หลักแดนมาอยู่ตรงกลาง เพื่อเขาจะล้อมรั้ว เจ้าของที่เขาจะล้อมรั้ว พอล้อมรั้วแล้วมันจะมีทางเดินซ้ายขวานะครับ ก็ปั้นคันแดน ที่แปลงข้างๆนี้ กับแปลงนี้กับแปลงนู้น สองด้านเป็นเจ้าเดียวกันนะครับ แต่ว่าเขาแบ่งขายให้แปลงกลาง ก็คือ มันจะไม่มีคันแดนนะครับ พอแบ่งกันมาแล้วคันคันนามันจะผ่า ผ่าไปมั่วนะครับ ก็จะเป็นงานแปลงนา ก็จะเหลืองานแปลงนาข้างหน้าเนี่ย แปลงนาเป็น เป็น เป็นสี่แปลงนะครับ แล้วก็จะมีข้างหลังอีก ก็จะเป็นอีกสองแปลง เหลืองานปรับนาอีกหกแปลงนะครับ เหลือปรับนาอีกหกแปลง แล้วก็เหลืองานขุดบ่อไปเนี่ย จริงตั้งเป้าหมายว่าสองวันน่าจะเสร็จ พอฝนตกมางี้ก็เลยทำให้งานมันยากขึ้นนะครับ ดูจอดสนิทเลยปิกอัพก็ออกไม่ได้นะครับ สลิงก็ไม่ได้เอามาไม่มีอะไรดึงเลยตอนนี้ลืมเอาสลิงมานะครับ รถปิกอัพก็ขยับไม่ได้ หกล้อก็ขยับไม่ได้ หกล้อนึงพอดันได้นะครับ แต่ว่าปิกอัพนี่ดิก็ฝากติดตามด้วยนะครับ เดี๋ยวช่วงสายๆจะได้ถ่ายให้ดู ว่าเราจะมีวิธีแก้ไขยังไงนะครับ ว่าให้วิ่งให้งานมันเสร็จนะครับ เพราะว่าเราจะแช่นานไม่ได้นะครับ เพราะหน้าฝน ถ้านอนรอให้มันแห้งเนี่ย อีกอาทิตย์หนึ่งยังไม่รู้จะวิ่งได้หรือเปล่านะครับ แล้วเผื่อในระหว่างที่รอเนี่ยฝนตกมาอีกก็คือจบเลยครับ เดี๋ยวหาวิธีแก้ไข ให้งานมันจบไปนะครับ อาจจะไม่สมบูรณ์เต็มร้อยแต่ก็ ก็ให้มันดูดีหน่อยนะครับ ก็อาจจะมีบางส่วนที่อาอาจจะทำทำไม่ได้นะครับ เพราะว่ามันเละ ก็ยังไม่รู้ว่าจะออกไปซื้อกับข้าวกันยังไงเลยนะครับเนี่ยปิกอัพออกไม่ได้ ไม่แน่ว่าอาจจะเป็นรถไถ <laughs> หารถไถวิ่งไปนะครับ ก็ฝากติดตามด้วยนะครับ ช่องรถขุดโคกนาอุดรสอนทำ YouTube และแฟนเพจนะครับ แล้วก็เบอร์โทร ศูนย์ แปด สอง สาม สี่ เจ็ด ห้า สอง สอง นะครับ สนใจจะติดต่องานประเมินราคาก่อนทำก็ติดต่อมาได้นะครับ จองคิวไว้ก่อนเลยก่อนปีใหม่นี้ เพราะว่าปีใหม่นี้มีคิวแล้วนะครับ อยู่สองงานสามงานนี่แหละ เพราะว่าถ้าเป็นหน้าแล้งนี่คิวจะยาวนะครับ ถ้าจองไว้ก่อนจะได้เปรียบนะครับ ก็น่าจะจบคลิปแค่นี้ก่อนนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวผมจะไปเติมน้ำมัน แล้วก็จะหาวิธีแก้ไขเนื้องานยังไงครับ